สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีคว้านเมล็ดนะคะ คว้านเมล็ดของมะยงชิดด้านในออกนะ นี่ก็เป็นมะยงชิดที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่ กิโลละ 60 บาทค่ะ ลูกไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าลูกยังมีความแข็งๆอยู่ค่ะ ยังสดใหม่อยู่ เริ่มต้นที่ปอกกันก่อนเลยค่ะ ก็ค่อยๆปอกเปลือกออกนะคะ ไม่ต้องลึกมาก อันนี้ก็สามารถปอกรับประทานได้หรือว่าเอาไปทำลอยแก้วได้เลยนะคะ เราก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เราก็จะใช้มีดสำหรับคว้านเมล็ดนะคะ มีดปลายแหลมแทงลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ แทงไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยับ ความลึกความเบาอยู่ที่เราก็จะขนานไปกับเม็ดเลยนะคะ โค้งก็โค้งไปตามลูกเมล็ดเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จปุ๊บพอครบรอบนะ เราก็ดันเม็ดออกค่ะ นี่ก็จะได้มะยงชิดแล้วนะคะ 1 ชิ้น นะ โอเค เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกอันนึงนะคะ ที่ 2ค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เนี่ยปอกเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราปอกเสร็จแล้วนะ ทิ่มลงไปเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ แล้วก็เม็ดออกค่ะ นี่ ก็จะได้ชิ้นที่2แล้วนะคะ โอเค เพื่อนๆน่าจะพอไปทำรับประทานกันได้แล้วเนาะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ